เบิ่งความเบิ่งความวุ่นวาย วายแออัดยัดเยียด คนอิหยังมาหลายแท้ ป๊าด ผู้ใดไปจั่งใดมาจั่งใด คันมันอุดหนุนเบิดซุคันซุคนติ ปั๊มน้ำมันนี่สิขายได้จักว่าจักล้าน ขายของทั้งขายน้ำมันทั้งขายของนี่ นี่ก็จวดออกมาเลย เอา รถมอไซค์หลายพี่น้องเป็นร้อยๆพู้นน่ะ โอ้ เคยเห็นตั้งแต่เขาออกข่าว ว่าร้อยหลายร้อยคันซุมน้ำบ่อาบสิแม่นซุมนี้ เอาเบิ่งเอารถพี่น้องความ วุ่นวายแออัดยัดเยียด ทั้งนอกปั๊มในปั๊มเบิ่งเอา โอ้ จักไผมาแต่ไสเนี่ยมอเตอร์ไซค์เป็นส่วนหลายนะครับ พู้นน่ะ เอารถมอเตอร์ไซค์มาลงให้ รถตู้มาส่ง
ไม่มีสัญญาณจี
โอ้ย
พี เอส
ตาย้านแท้เนาะ <laughs> มาหลายคักพี่น้องเอ้ยจักแก๊งใดเป็นแก๊งใด เอา ไปเรื่อยๆค่อยๆไปก่อนพี่น้อง ขึ้นไปแห้งเดี๋ยวเกิดเขาแซ่มาหา
มันน้ำมันนี่ก็ พอคือกัน
แต่ว่าซ้ำสิจอดข้างทางนี่ก็ยังจอดยากเดี๋ยวนี้ แทบสิหาหม้องจอดบ่ได้ เออจักทีมใดเป็นทีมใด โอ้ ผู้ใดว่าเศรษฐกิจประเทศไทยบ่ดีมาเบิ่งเอาเด้อแถวนี้เด้อ แถวหล่มสักเพชรบูรณ์แถว บึงสามพันเนี่ยเส้นหลักๆไปกรุงเทพเนี่ยพี่น้อง คนจะมันหลายรถจะมันหลายซะ เบิกพระธาตุผาซ่อนแก้วทำอุทยานเอาคือว่ามีป้ายเฮาสิไปวะ
ไม่มีสัญญาณ จี พี เอส อะ มันบอก
บ่มีติ
มันบอกว่ามีสัญญาณ จี พี เอส
อีกหนึ่งร้อยเมตร เลี้ยวขวาไปยังถนน
สวัสดีครับสวัสดีตอนสายๆพี่น้อง มื้อนี้ก็ มีโอกาสได้มาแถวบึงสามพันครับสามพันศรีเทพพี่น้อง เส้นทางหลวงหมายเลขยี่สิบเอ็ด เนาะ หมายเลขยี่สิบเอ็ดนี่ละไป บึงสามพันกรุงเทพนี่ละบึงสามพันลมสักนี่ละ นะครับไปเมืองเลยก็ได้นะครับเส้นนี้ ก็เบิ่งว่าเส้นทางดีส่ำใดนะครับ บ่ได้มาโดนแล้ว เรียนวนบ่าอยู่เนาะครับหลงหน้าหลงหลังอยู่ โดนๆได้มาเที่ยหนึงล่ะเป็น บ่รู้จักทางเลย นะครับแต่ก่อนทางมันบ่เป็นจั่งซี้ ซุมื้อนี้เปลี่ยนแปลงหลายนะครับประมาณยี่สิบปีนี่เปลี่ยนแปลงไปจนจำหยังบ่ได้เลย คนละเรื่องละราว ถือว่าพัฒนาไปหลายนะครับพี่น้อง พัฒนาการครับ คนก็หลายรถก็หลายรถมอไซค์ ซุมแต่งพี่น้องเอ้ยว่ามันบักจักว่าจักร้อยคัน เข้าไปในปั๊มน้ำมัน จนสิหา หม้องเลี้ยวบ่ได้หม้องจอดบ่ได้ ขนาดปั๊มน้ำมันบ่ปั๊มน้ำมันน้อยๆมาแล้วคันหนึ่งแล้ว บ่ติดป้ายทะเบียน อิหยังนี่
ก็ยังเก็บออกหมดเบาะตัด
ธรรมดา
ปานขี่ช้างมันน่ะรถล้อก็น้อยน้อย
พูดน่ะ โอ้ยอย่าพลาดพี่น้อง พูดน่ะ ใส่รถปิกอัพใส่รถหกล้อแย่ไปส่งเลยนะครับใส่รถสไลด์ไปส่งเลย ซุ่มหนึ่ง นั่งรถตู้ไป เสียงดังนี่ตำรวจเขาเจ้าก็ บ่กล้าเหลียวเบิ่งพี่น้องเขาเจ้าย้านเห็น แต่เลือดตนเขาเจ้าอยู่ตำรวจก็ได้แถวนั้น <laughs> เห็นเขาขี่รถเสียงดัง รถแต่งเสียงดังผ่านหน้าไปเนี่ย ก้มหน้าตึ๊ดตึงอึบ <laughs> บ่กล้าเบิ่งนะครับเพราะมันเฮ็ดหยังบ่ได้มันหลายพู้นน่ะ ข้างหน้าเราเป็นร้อยๆแล่นสวนมา
ข้าว
โอ้ย ไฟแดงก็ติดโดนเด้อแถวนี้พี่น้องเอ้ย รถมอไซค์ ซิ่งมอไซค์แต่งก็หลาย พุ่นล่ะดูถ้าจุดหมายปลายทางเขาสิอยู่ หล่มสักภูทับเบิก เขาค้อ เนาะมื้อนี้ เป็นวันหยุด น่าสิไปพุ่น เฮ้ย เพิ่งมาพ้อนี่ล่ะเว้ย ภาคอีสานเราบ่เคยมีแบบนี้ มาภาคกลางจั่งใดจั่งคือเป็นจั่งซี้ ยอมรับว่าใจบ่ดีพี่น้องเห็นรถหลายมอไซค์หลายหลาย ย้านมัน ย้านมันแซมาใส่บ่แม่นหยังดอก ผู้ตัวเราเองมันแฮ่งขับรถพอเงื้องะนี่ ย้านเขาเจ้าแซมาหา โอ้ถนนเส้นนี้มัน คล้ายกว่าถนนมิตรภาพอยู่คนรถเที่ยวหลายนี่ ที่พ้อดึกหลายปานนี้ รถสามคันนี่รถมอแสดงเอารถมอไซค์มาส่งเลย รถสไลด์ ที่ไปกันว่าซั่น จอดจอดนำทาง ข่าวดังๆปีกายนี่
ถนนหม้องนี้คือบ่พัฒนาแหน่นี่
หึ
บัดหม้องนี้คือบ่พัฒนาแหน่ถนน
มันรถหลายๆใช้หลายๆจนพัฒนายากเดะนั่น
โอ๊ยบ่มีรถดอกนี่
โอ้พู้นน่ะแม่นหมดนี่ มัน มันก็เป็นตาเขาให้ฉายาว่า เขาตั้งฉายาตัวเขาเองว่าแจ้งน้ำบ่อาบอยู่ดอกเพราะว่ามันหลายจักสิไปอาบไส เบิ่งแล้ว คนเป็นร้อยเป็นพันเนาะไปไสให้ว่า เอามือจุ่มมือซื่อก็เบิดได้น้ำ แค่ล้างหน้าซื่อก็เบิดแล้ว บ่น้อยๆ ตำรวจก็ได้แต่ สิงตาน้อยเบิ่งเท่านั้นแหล้วบ่กล้าเบิ่งเต็มตาเนาะครับ มันหลายโพดเฮ็ดหยังบ่ได้
หึเดี๋ยวตำรวจมันซัว
เฮ็ดหยังบ่ได้ปีกายนี่เฮ็ดหยังแทบบ่ได้เลยเห็นบ่ปีกายปีนี้เขาปล่อยเลย
นั่นล่ะมันซัว
นอกจากมันสิไปมีปัญหาของมันเองเขาจั่งสิ นั่น